สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ คิวงานเดือนกุมภามาแล้วนะคะ เดือนแห่งความรักเดือนนี้สุดปังกันเลยทีเดียวเลยค่ะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ วันที่หนึ่ง วันที่สอง และวันที่สามนะคะ สามวันสี่งานเลยนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งนะคะ เจอน้องที่ เจ เจ มจตุจักรได้เลยค่ะ เป็นงานแซ่บคักอีสานลำขนาดเมืองเหนือนะคะ เจอกันที่ เจ เจ มจตุจักรนะคะ เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น โดยประมาณนะคะ เราพบและส่งกำลังใจให้น้องกันเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งค่ะ และเราไปต่อกันเลยค่ะ เราไปต่อกันในวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ และในวันที่สองนะคะ ไปต่อกับน้องได้เลยนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ วัดโคกท่าเจริญอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นงาน อาร์ เอ็ม เอส นะคะ และช่วงเวลาโดยประมาณนะคะ ประมาณ สองทุ่มตรงนะคะ หรือ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ รอส่งกำลังใจให้น้องกันเลยค่ะ และไปต่อกันในวันที่สามนะคะ วันที่สามมีสองงานค่ะ เป็นงานปิดหนึ่งงานนะคะ และก็อีกหนึ่งงานเป็น เป็นงานประจำปีนะคะ วัดเกตประภารามลูกกาค่ะ รอพบกับน้องส่งกำลังใจให้น้องกันได้เลยนะคะ เวลาโดยประมาณนะคะ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ งานที่สองนะคะ รอส่งกำลังใจถ้าไม่สะดวกเดินทางไปก็ดูไลฟ์สดนะปารอหน้าจอเลยนะคะ ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันยาวๆเลยค่ะ มาอัปเดตคิวงานนะคะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเลยละค่ะ คิวงานของน้องไรอันเดือนกุมภานะคะ ประเดิมเลยนะคะ สามวันแรกของเดือนนะคะ คิวงานแน่นๆกันไปเลยค่ะ เดือนแห่งความรักเดือนนี้ขอให้น้องปังๆและฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ